ครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาเล่าบางสิ่งบางอย่างให้ทุกท่านฟังนะครับ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่า ทองขึ้นนะครับ ทะลุ 30,000 แล้วนะครับ ค่อนข้างเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงมาก บอกว่าสูงมากเลยคนแห่ไปขายทองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งมาสอดคล้องกับคลิปที่ผมทำไปช่วงก่อนที่ เปลี่ยน ที่เก็บเงินนะครับ หลายคนเอาไปทำ ก็ ดีใจด้วยนะครับ หลายคนไปซื้อทอง ก็มีรายได้ขึ้นมา และอีกอย่างวันนี้ผู้ที่ผมจะมาคุยให้คุณฟังนะครับ ที่หลายคนตอนนี้ตื่นตัวกันมากนะฮะโดยเฉพาะแถวปริมณฑลนะครับ แถวปริมณฑล ที่ดินกำลังขึ้น นะครับ และคนจำนวนมากกำลังโยกสินทรัพย์ของตัวเอง ที่ฝากให้กับที่เอาไปฝากคนอื่นเนี่ย มาซื้อที่ดินครับ วันนี้ คุณอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ คุณลองไปถามคนที่ ซื้อที่ดินหรือว่า คนที่อยู่แถวรอบ รอบบ้านคุณอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าที่ดินขายหมดทุกอย่างนะครับ ขายหมดเกลี้ยง ไม่เป็นแถวปทุมแถว ฉะเชิงเทราอะไรแถวเนี่ย ที่อยู่รอบๆนอกเนี่ย ขายดีมากครับ เพราะว่าอะไรนะผมจะบอกให้ ที่ดินนี้ คนมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างครับ เพราะว่า ดินเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราสามารถปลูกอะไรก็ได้ ขอเพียงแค่มีน้ำ ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกอะไร หลายสิ่งหลายอย่างได้ มันก็ขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ถ้าเทียบกับไฟเนี่ย น้ำจะสำคัญกว่าไฟ เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันสิ่งมีชีวิตก็ไม่ขึ้น เช่น พอมีที่ดินปุ๊บมันสามารถที่ทำอะไรได้ หลายสิ่งหลายอย่างได้ คนก็ กวนซื้อ พอสมควรนะครับ ถือว่าอาจจะเยอะมากนะครับ ในการที่ซื้อที่ดิน เพราะว่า คนมองเห็นโอกาสไง และคนไม่มั่นใจในการที่ ถือ เงินไว้ หรือให้คนอื่นเก็บไว้ คนก็เลยต้อง เปลี่ยนที่เก็บเงิน เช่นที่ดินวันนี้คุณไปดูครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้น ผมว่ามันไม่ใช่ 5-10% ละ ไม่ใช่ 50% ละ คุณเชื่อไหมว่า เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าผมทำคลิปก่อนไปหรือว่าอะไรนะครับ ที่คนแถวบ้านผมอะซื้อที่ดินประมาณ เท่าไหร่ 6-7 แสนน่ะ ไม่ถึงปี คุณรู้เปล่าว่า เขาประกาศขายตอนนี้เท่าไหร่ 5 ล้าน ผมยังงงนะครับว่า ซื้อประมาณ 700,000 แล้วขาย 5 ล้านมันกี่เท่าครับ 700,000 ฮะ โอ้ ประมาณ 6-7 เท่าขึ้นอ่ะ ซึ่งมัน เขาเรียกว่า มันในความเป็นเรายังคิดไม่ถึงนะ แต่เขาสามารถที่จะเชื่อว่ามันขายได้อะ ถึงกล้าอัพในราคาขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาฝากทุกท่านไว้นะครับ ใครที่มีเงินถุงเงินถัง เงินที่เก็บไว้นะครับ วันนี้ท่ามกลางสถานการณ์ที่โควิดนี้ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ ผมบอกให้ อะไรก็เกิดขึ้น ถ้าคุณมีที่ดิน ถึงแม้คุณจะยังไม่ได้ขาย แต่คุณสามารถปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ให้ขึ้นมาครับ ปลูกข้าวก็ยังได้นะครับ ทำอะไรก็ได้เป็นอาหารให้กับตัวคุณอะ คุณรอดครับ วันนี้ถ้าหากว่ามีใครมาบอกคุณว่า อันนั้นแย่แย่แย่ วันนี้ผมบอกเลยว่าคุณอยู่ในเมืองไทยนะ คุณโชคดีนะครับ ภาษิตไทยที่บอกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็ยังสำคัญครับ เมืองไทยอากาศดีไม่ได้มีหิมะนะครับ ปลูกอะไรก็ได้ ฉะนั้นคนไทย คุณสังเกตปี 40 ที่ผ่านมา คนไทยผ่านมาได้ครับ เพราะหลักการในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ย มันช่วยให้คนไทยผ่านไปได้นะครับ วันนี้ผมก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาเล่านะครับ วันนี้เล่าให้ทุกท่านฟัง พบกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ